พี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท22 ข้อ 13 นะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าข้ออ้างคนขี้เกียจพระคัมภีร์เกือบทุกฉบับแปลใกล้เคียงกันมากครับเพราะว่าแปลไม่ยากพระคัมภีร์บอกว่าคนเกียจคร้านกล่าวว่ามีสิงห์อยู่ข้างนอกข้าจะถูกฆ่าที่ลานเมือง ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจว่าสิงโตก็มีอยู่ในเมืองแทบทุกเมืองนะครับในชนบทเนี่ยจะมีมากทีเดียวนะครับแล้วก็สิงโตก็อาจจะเข้ามาในเมืองบ้างในบางครั้งแต่นานนานทีเดียวครับจะเข้ามานะครับซึ่งคนขี้เกียจ เขาทำยังไงครับอันแรกเขาสร้างมโนภาพขึ้นมาก่อนครับเขาอาจจะเห็นไม่เห็นไม่รู้เขาสร้างมโนภาพขึ้นมาก่อนว่ามีสิงห์อยู่ข้างนอก เราเข้าใจนะครับว่าบางครั้งมโนภาพที่เราสร้างขึ้นมาอาจจะเป็นความจริงบ้างเพียงแต่มันเป็นความจริงเพียงเล็กๆเท่านั้นเองผมยกตัวอย่างนะครับสมาคมขนส่งทางอากาศนะครับ ที่ชื่อว่า INTA นะครับ IATA นะครับเขาเป็นตัวแทนของ230 290 สายการบินทั่วโลก เขาคิดบอกว่านะฮะ อัตราเฉลี่ยอุบัติเหตุในรอบ5ปีเนี่ยนะครับ นะฮะก็มีประมาณ75 ครั้งต่อปี และมีการสูญเสียคนไปนะครับโดยเฉลี่ยประมาณปีละ315 คนโอ้ดูตัวเลขนั้น315 คนมันเยอะมากนะครับ แต่ทราบไหมครับว่าคนที่เดินทางนั้นกี่ล้านคนมันหลายล้านคนนะครับที่เดินทางมีเสียชีวิต315 คนต่อปี นะครับและ สมมุตินะฮะนั้นก็แปลว่าอย่าไปโดยสารทางเครื่องบินกลัวเครื่องบินตกเป็นไปได้ไหมครับ แล้วถ้าเราคิดถึงรถยนต์ที่เราวิ่งล่ะครับปีหนึ่งมีอุบัติเหตุ310กว่าตายไปประมาณ 300-400 คนต่อปีนี่นะครับในเวลาที่มี วันที่เขาเรียกว่า วัน กลับบ้านเนี่ยนะครับวันหยุดยาวอะไรทำนองนี้นะครับปีใหม่บ้างอะไรบ้างปีหนึ่งตายประมาณนั้นแหละครับ400 คน300 คน400 คนดังนั้นเองช่วงนั้นห้ามขับรถเด็ดขาดนะฮะใช่ไหมครับไม่นะครับเราจะไม่หาข้ออ้างแบบนั้นมา ในปีที่63มีบัณฑิตเรียนใหม่เรียนที่จบมาใหม่ตกงาน 500,000 คน จบแล้วนะครับตอนนี้รวมแล้วบัณฑิตที่เรียนมหาวิทยาลัยจบมาตกงาน 500,000 คน ดังนั้นไม่ต้องเรียนหนังสือดีไหมครับนะอย่างการพูดแบบนี้คงจะไม่ใช่คนที่แสวงหา ดูเหมือนว่าบางครั้งบางเรื่องมันดูอันตรายแต่ต้องมองในแง่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นเรียนหนังสือถ้าเราเองเรียนได้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่ 500,000 คนนั้นเราจะมีอนาคตกับสิ่งเหล่านั้นดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระเจ้าสอนให้เราออกไปท้าทายเสมอครับดังนั้นเองคนขี้เกียจจะสร้างมโนภาพ แต่ไม่มีความท้าทายในชีวิตของเขาอันที่สองครับพอสร้างมโนภาพออกมาแล้วเขาจะทำยังไงครับเขาจะให้เหตุผลอย่างมั่นใจ การที่พูดแบบนั้นออกมาบอกข้าจะถูกฆ่าที่ลานเมือง มันเป็นคำพูดในแง่ลบที่เขาเรียกว่า มั่นใจในสิ่งที่พูดออกมาว่าข้าคงถ้าออกไปข้าตายแน่ นะครับวันนี้เหมือนกันตอนแรกๆเราคงจำได้ว่าเมื่อสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคนก็กลัวมากแต่ตอนนี้กลัวอะไรครับคนจำนวนมากกลัวอดมากกว่ากลัวตายแล้วล่ะครับเพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถจะเยียวยาหนี้สินที่เรามีได้3 เดือนถ้าไม่ส่งของถ้าไม่ส่งดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นครับหรือไม่ส่งเงินต้นก็ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นดังนั้นเองนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าเรา พูดด้วยเหตุผลขี้เกียจไม่ได้นะครับดังนั้นเองคนปัจจุบันนี้เราเองนั้นบางคนก็ชอบพูดหาข้ออ้างไปเรื่อยๆครับ พระเจ้าเช่นเดียวกันครับ เรื่องของพระเจ้าในหลายครั้งทีเดียวที่เรามีข้ออ้างผมจำได้ตอนมาทำงานที่นี่ใหม่ๆเนี่ยนะครับมีคนบอกว่าเมืองตรังคนใจแข็ง ประกาศยากมากแต่เอาเข้าจริงๆครับเมื่อเริ่มต้นทำงานของพระเจ้าจริงๆคนตรังไม่ได้ใจแข็งแบบนั้นแหละครับแต่คนที่ใจแข็งคือคนที่พูดนั่นเองเพราะเขาไม่ได้ทำประสบการณ์ที่และการรับใช้พระเจ้ามาเห็นคนจำนวนมากมายต้องการความจริงของพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นความจริงและความจริงของพระเจ้าทำให้คนที่รับความจริงนั้นเขาก็รับการท้าทายนะครับวันนี้อย่าพูดว่าสิงห์อยู่ที่ข้างนอกดูเหมือนว่าศัตรูนั้นน่ากลัวมากนะครับเพราะมันทำให้เราไม่กล้าจะทำสิ่งที่ควรจะทำต่อไปขอพระเจ้าเมตตาเราครับ